พอพูดถึงหนังเรื่องเพื่อนแพงปี 2526 เราก็อดจะเปรียบเทียบกับหนังเรื่องแผลเก่าปี 2520 ไม่ได้ เพราะมันเป็นผลงานของผู้กำกับคนเดียวกันคือเชิดทรงศรีและมันเป็นหนังไทยแนวเดียวกัน คือหนังรักที่มีฉากเป็นท้องทุ่งชนบท แถมพระเอกยังคนเดียวกันด้วย หลังจากแผลเก่าปี 2520 พี่เชิดทรงศรียังทำหนังอีก 2 เรื่อง คือหนังเรื่องเลือดสุพรรณปี 2522 เป็นหนังสงคราม ย้อนยุคไพโรจน์สังวรบุตรเล่นกับลนาสุลาวัน อีกเรื่องนึงคือพ่อปลาไหลนะครับปี 2524 เล่นโดยสมบัติเมธานีนะครับหลังจากพ่อปลาไหลพี่เชิดก็ทำหนังเรื่องเพื่อนแพง หนังเรื่องเพื่อนแพงดัดแปลงจากเรื่องสั้นของยาขอบหรือโชติแพร่พันธุ์เป็นเรื่องเกี่ยวกับรักสามเศร้าลอรักเพื่อน แต่อีแพงรักลอลอเป็นเด็กกำพร้าที่พ่อของเพื่อนเก็บมาเลี้ยง เมื่อเพื่อนรักลอลอก็รักเพื่อน และตั้งใจแต่งงานกับเพื่อน หารู้ไหมว่ามีไอ้แพงมันแอบรักพี่ลออยู่ และทำทุกอย่างเพื่อพี่ลอ ในช่วงที่ลอเจ็บหนักต้องไปรักษาตัวที่บางกอก เพื่อนก็ไปปันใจผู้ชายคนใหม่ ไอ้แพงรู้ทุกอย่าง เรื่องราวประมาณนี้ไม่สปอยตอนจบต้องไปดูเอาเองนะครับ ตอนที่สรพงษ์เล่นเพื่อนแพงสรพงษ์อายุ 30 กว่าแล้ว เป็นหนุ่มฉกรรจ์ เป็นคนที่โตเต็มที่เข้าใจชีวิต เข้าใจโลก มีทักษะการแสดงที่อยู่ตัวแล้ว การที่สรพงษ์จะเข้าถึงบทตัวละครไอ้ลอนั้นไม่ใช่เรื่องยากอะไร อีแพงในหนังเรื่องนี้เป็นนางเอกใหม่สดสดซิงซิงที่พี่เชิดปั้น ถึงแม้จะเรียนจุฬามหาลัยไฮโซ แต่ชนุชพรวิศิษฐ์โสภณเป็นคนที่หน้าไทยมาก ผิวดำแดง จึงไม่ยากนักที่พี่เชิดทรงศรีจะปั้นให้เป็นสาวบ้านนอก ด้วยความสดใหม่ของชนุชพรนะครับ ปีนั้นเธอได้รางวัลดาวรุ่งยอดเยี่ยม ส่วนสรพงษ์ชาตรีไม่ได้ดารานำชายในหนังเรื่องนี้ แต่ไปได้เรื่องมือปืนปี 2526 เหมือนกัน ซึ่งเรื่องนั้นสรพงษ์ก็สุดมาก ในหนังเรื่องนี้พี่เชิดไม่ได้พยายามยัดเยียดความเป็นไทยเหมือนแผลเก่า พี่เชิดแสดงความเป็นไทยผ่านวิถีชีวิตตัวละคร ในฐานะเป็นชาวนาทำนา หาปลา ไถนา เลี้ยงควายนะครับร้องเพลงทำอาหาร ภาษาพูด การเครื่องนุ่งห่มนะครับ เราจะเห็นว่ามันไทยมากๆ ที่สำคัญหนังเรื่องนี้เป็นอรรถรสที่แตกต่างจากแผลเก่า แผลเก่าเป็นอรรถรสของความรักวัยรุ่นของหนุ่มลูกทุ่ง แต่หนังเรื่องเพื่อนแพงเป็นความรักของหนุ่มสาวไม่ใช่วัยรุ่น เป็นหนุ่มสาวที่กำลังจะแต่งงานที่กำลังจะมีครอบครัว โตขึ้นจากแผลเก่านะครับ แน่นอนครับหนังพี่เชิดทุกเรื่องก็เป็นโรแมนติกทราเจดี้ก็คือว่าเป็นหนังรักโรแมนติกและจบด้วยความเศร้า และนี่คือความงามของหนังเรื่องเพื่อนแพงปี 2526 ในความรู้สึกของนักสืบนักสืบก็อยากรู้เหมือนกันว่าทุกคนดูแล้วเป็นยังไง เอามาแชร์กันนะครับ สวัสดีครับ